สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีให้คำแนะนำในการเตรียมความพร้อมมาตรการคลายล็อกไม่ต้องสวมหน้ากากของจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวพื้นที่สีฟ้านายแพทย์ชาติชายกิติยานันท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่าตามที่กระทรวงสาธารณสุขโดยนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้ให้นโยบายการเตรียมการของพื้นที่เพื่อรับการเปลี่ยนผ่านโรคโควิด สิบเก้า เข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นโดยระบุว่าปัจจุบันสถานการณ์ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องตามที่คาดการณ์มั่นใจว่าจะเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นตามเวลาที่วางแผนไว้หน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่จึงต้องมีการบริหารด้านสังคมร่วมด้วยโดยนำร่องกิจกรรมในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า อย่างปลอดภัยเพื่อสร้างความมั่นใจกับประชาชนสำหรับมาตรการเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยนั้นยังไม่ได้มีข้อเสนอให้ถอดหน้ากากอนามัยทั้งหมดแต่จะดำเนินการในพื้นที่นำร่องที่มีความพร้อมตามเกณฑ์คือมีสถานการณ์ระบาดในระดับต่ำมีการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนได้ตามเกณฑ์และระบบการดูแลรักษาผู้ป่วยของสถานพยาบาลในพื้นที่มีความพร้อมคาดว่าประมาณกลางช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะปรับคำแนะนำให้สวมหน้ากากอนามัยใน สาม กรณีคือ หนึ่ง กลุ่มผู้ป่วยหรือกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด สอง ผู้ที่อยู่ในสถานที่ปิดอากาศถ่ายเทไม่สะดวก สาม ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มคนจำนวนมากทั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตอยู่กับโควิด สิบเก้า ได้อย่างปลอดภัยในการเข้าสู่โรคประจำถิ่นโดยนายแพทย์ชาติชายกิติยานันท์กล่าวเพิ่มเติมว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดกาญจนบุรีมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องข้อมูลวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ ยี่สิบเอ็ด ราย วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตรักษาหายสะสม สองหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ราย กำลังรักษา สามร้อยสามสิบหก ราย เสียชีวิตสะสม หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ราย สำหรับสถานการณ์การใช้เตียง มีการใช้งาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เตียง มีเตียงว่าง สามพันแปดร้อยหกสิบห้า เตียง ปัจจุบันควบคุมสถานการณ์ได้ดี ไม่มีผู้ป่วยเสียชีวิตเพิ่มขึ้น จังหวัดกาญจนบุรีได้เตรียมความพร้อมวางแผนรองรับโควิด สิบเก้า เข้าสู่โรคประจำถิ่น เตรียมมาตรการทางการแพทย์และสาธารณสุขรองรับให้มีความสอดคล้องกับสถานการณ์การติดเชื้อในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรี โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดน รวมทั้งมีการเฝ้าระวังกิจการและกิจกรรมที่มีความเสี่ยงในพื้นที่ ต้องมีข้อกำหนดมาตรการทางสาธารณสุขกำกับ เพื่อไม่ให้เกิดการติดเชื้อหรือแพร่เชื้อต่อไป โดยเฉพาะการติดเชื้อเป็นกลุ่มคลัสเตอร์ใหญ่ อย่างไรก็ตามได้ให้คำแนะนำการเตรียมความพร้อมมาตรการคลายล็อก ไม่ต้องสวมหน้ากากของจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวพื้นที่สีฟ้า ตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุขโดยพื้นที่ที่เปิดโล่งเช่น สวนสาธารณะจะเป็นแห่งแรกที่ไม่ต้องสวมหน้ากาก เพื่อให้ชีวิตเป็นปกติ และกิจกรรมรวมกลุ่ม อาจผ่อนคลายมากขึ้นเช่น กีฬาฟุตบอล มหกรรมกีฬาต่างๆ เป็นต้น ทั้งนี้ยังสนับสนุนให้คนสวมหน้ากาก โดยเฉพาะคนป่วย กลุ่มเสี่ยง ผู้ที่อยู่ในสถานที่ปิด อากาศถ่ายเทไม่สะดวก และผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มคนจำนวนมาก